สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะก็มาดูนะคะว่า เอ๊ BO THAI SILK อยู่ที่ไหนเนาะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งอยู่ที่ชิงช้านะคะ ชิงช้าอู้โรแมนติกโรแมนติกมากเลยนะ เอออ่ามาดูว่าแอดอยู่ที่ไหน นี่มาดูนะคะแอดอยู่ที่ไหนอ่ะอ่าใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินของเมืองสุรินทร์เนาะแอดก็หลงสุรินทร์นะคะ วันนี้มาอยู่ที่พันเตคอฟฟี่พันเตกาแฟนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่เองไม่ไกลเลยนะคะ ไม่ไกลก็พาลูกหลานมามาเล่นได้นะคะ มาเล่นได้เนาะนี่ค่ะ ก็หวังว่าอินเทอร์เน็ตแอดคงจะพาทุกท่านมารับชมที่ท่องเที่ยวเมืองสุรินทร์ได้ครบนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมานะคะอืมสวยมากค่ะ สวยมากนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่นาทำนาเนาะขอบพระคุณนะคะสำหรับคนที่มาดูคนแรกเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ อันนี้ก็คืออะไรเนาะนี่เขาอ่านว่าอะไร อันนี้เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก นี่เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย ลือกีอันเยยทา ลือกีอันเยยทา ได้ยินเขาเล่าว่า อ๋อ ลือกีเยยทา ลือกีเยยทา นะคะ ก็คือได้เขาได้ยินเขาเล่าว่านะคะ เราก็เลยต้องมา ลือกีเยยทา ทากาแฟอีเนดังเนาะก็เลยโม นี่เฮ้ย โกนกระบาลโมเฮ้ย นี่โมมือกาแฟอีชมกพันเตยูลังสนองบานเมียนโอกาสโมเนาะนี่นะโนอีนะเนาะนี่นะโนโนอีตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อาราจองโมทิวบานเลยเนอะนี่เนมกดเจ้าโมนี่เนมกดเจ้าโมเจริญเรื่องระแมะแตะตะ <laughs> เชลกดกเมงปิงเอิบเลยเนี่ยอ่ะกดกเมงพอให้กดกเมงนี่นะนี่มือมาเนมกดกเมงมุมเตนเลยนะนี่นี่พาเด็กๆมาขี่ชิงช้าเลยนะคะอู้คนดูตั้งสี่ร้อยห้าสิบคนนะคะเออเนี่ยกดปรังโมแล้วนี่ธรรมดาโอ้ยนี่นะอ่ะกดปรังฟาเฟตแต่หนูนะ <laughs> ลูกลูกลูกฝรั่งแฝดตัวนั้นนะคะอ้าวชื่ออะไรนะลูกแฝดนะชื่ออะไรเนี่ยอ้าวหายากนะลูกครึ่งแฝดนะเนี่ยฮะโอ้ยไหมคะนี่มาพันเตได้อะไรนี่พาลูกหลานมาขี่ชิงช้าสวรรค์นะคะสนุกไหมคะโอ้สนุกมากเลยขอบพระคุณนะสองร้อยท่านคนดูนะก็เห็นไหมคะเด็กๆมีความสุขมากพามาแค่นี้ก็พอแล้ว สวัสดีค่ะร้อยล้านพลังบวกสวัสดีค่ะ มีความสุขแบ่งปันสวัสดีทักทายจ้าสวัสดีเช่นกันนะคะมาดูเด็กๆมีความสุขมากเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ วันนี้เอส เอสพาเอสพาเอสพาลูกครึ่งนะ เอสพาชาวต่างประเทศนะคะมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะก็แบบหลงทางนิดหนึ่งนะเห็นไหมเด็กๆชอบเลยเนี่ย เนี่ยเออมันโยกตัวมันโยกอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูมีอะไรอีกอู้มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะยี่ลือตะกี้ท่า ลือตะกี้ทานั่นนี่เลยมันจังโมนะนี่ลือกินใหญ่หลังนี้ปึงตะเมียนโอกาสบันโมนะนี่ ยับนะกระหม่อมสมัยของเขมรลือตะกี้ทาเนาะทาเตรล้อล้อก็เลยมานโมนะมาน้องไงเนี่ยกับบานโมเฮ้ยเนาะ โอ้ขอบพระคุณนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนดูนะคะเดี๋ยวแอดจะเดินพาไปนะคะ นี่ ไม่ไม่ได้กินใหญ่ดอนและบอนแตรนูเมียสเดเจียเลยโมมือมา อ๋อ โมมือโอ้ยนี่กี่เฮาโอ้ยหนออืมปอเทืองมือมือปอเทืองมาโอ้ปากกาปอเทือง นี่เดอเตา สวัสดีค่ะวันใหม่สวัสดีนะคะโอ้ ดูดูดูแอดอยู่ที่ไหนนี่แอดอยู่ที่ไหนแอดหลงทางอยู่สุรินทร์ตัวใครรู้บ้างนี่บอกแอดน้อย แอดโนตรานี่แอดโนตราไม่เอาบอกโอนเอ้ยนี่มือรอบนเมืองสุรินทร์เด้งบอนตรานี่นะ สวัสดีค่ะคุณวันใหม่นะคะมาค่ะแอดจะพาทุกท่านไปสู่สวรรค์นะคะตอนนี้ท่านกำลังเข้าสู่ภพใหม่แล้วนะคะเนี่ยคือดินแดนที่คือสวรรค์นะคะดูสิคะใช่เมืองสุรินทร์ไหมเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยมันใช่ไหมบ้านเราแอดไหมบ้านแอดไหมเนี่ย โอ้ทำไมมันสวยอย่างนี้โอ้ my god so beautiful นี่ heaven นะคะ heaven น่าไปเที่ยวค่ะใช่ค่ะมาที่นี่สงบมากเลยนะคะไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าสงบไม่สงบได้ยังไงคะเออพระพระอยู่ตรงนู้นค่ะสงบแน่นะคะ สงบแน่นะคะห้ามพูดเสียงดังด้วยนะคะไม่รู้ค่ะไม่มีคนมาแอดพูดก่อนเลยเด้อ ขอบพระคุณนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านคนนะคะโอ้แอดอยู่ตรงไหนนี่เนาะแอดหลงทางแอดโอ้ยอยากกินกาแฟเนาะอยากกินกาแฟเนาะโอ้ใครจะมาเลี้ยงแอดเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็ ปอเทืองก็ หมดฤดูกาลบานแล้วนะคะแต่ถ้าหน้า หน้าดำนานี่จะสวยมากแล้วก็ที่นี่เขาจะมีการจัดงานตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็จะมีการลงแขกดำนาด้วยลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยก็คือประเพณีอันดีงามนะคะก็จะมีการจัดขึ้นที่นี่นั่นเองนะคะของตำบลของชาวท่าสว่างนะคะโอ้ อันนี้คืออยู่ที่เขตตำบลท่าสว่างนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ต้องให้เครดิตเขานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคือจะคือตำบลเขาเองนะ <laughs> ไม่ใช่ตำบลแอนอุ้ยเอาอะไรนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะโอ้โหถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยไม่ร้อนนะคะอุ้ยไม่เป็นไรค่ะขอให้คนดูก็พอนะแอดทนได้สีทนได้ค่ะสีทนได้นะคะขอให้มาดูสีก็พอนะโอ้โห สุดยอดเลยมันงามเถอะค่ะมันงามมากเลยนะคะโอ้คุณวันใหม่คะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะโดยที่เราไม่ใช่คนเด่นคนดังนะคะฉะนั้นเราสู้ขัดใจเลยนะคะคนดูแค่สองร้อยนี่เราพูดเกินคนดูแสนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> เป็นไงคะแอดเดินชมโอ้ชิวๆมากเลยนะ อุ้ยอากาศไม่ร้อนเลยนะคะแอดเดินนี่เหมือนอากาศไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนดูสิคะโอ้ โอ้ละออเลยเนาะวะเราเมืองสเรนบ่นี่โอ้ยมาเจอกะลาทาสเรนนี่นะโอ้ยมันเกิดบันโมเนาะนั่นนั่นคันคะท่านจะสู่ประตูสวรรค์แล้วนะคะมาที่นี่เหมือนท่านปรินิพพานเลยนะคะเป็นไงคะสงบค่ะสงบค่ะขอบพระคุณค่ะสี่ร้อยสี่สิบหกท่านนะคะที่เข้ามานะคะท่านกำลังจะเข้าสู่ประตูสวรรค์แล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะแอดไปจริงๆนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะโอ้ นี่ค่ะโอ้ ทักทายทุกบ้านจ้าค่ะร้อยล้านพลังบวกทักทายเช่นกันนะคะนี่สวยมากเขาก็จัดตกแต่งได้สวยมากเลยนะคะมาถ่ายรูปนี่สวยมากเลยเนี่ยถ้ามาตอนเย็นนี่จะคงจะงามนะดูเลยนะคะแต่แอดไม่มีเวลาแอดก็มากลางวันนี่แหละค่ะ <laughs> มาพิสูจน์ให้รู้ว่าไม่ร้อนค่ะสุรินทร์ไม่ร้อนนะคะโอ้ โอ้ไปไกลเหมือนกันนะนะคะเนี่ย โอ้แต่ชอบนะคะสะพานมีความมั่นคงนะคะเดินแล้วไม่ตกร่องนะคะนี่ชอบต้องชมนะคะต้องชมเจ้าภาพมากเลยนี่ สะพานเขาเนี่ย แอดเดินไร้สบายเลยนะคะเพราะอะไรคะดูสิคะไม่ไม่มีไม่มีไม้ไม่มีไม้ชำรุดเลยนะคะสะพานเรียบนะคะสะพานเรียบเลยค่ะ พูดเก่งมากเลยอย่าพูดอย่างนี้ <laughs> น้องเจนน้องจีนสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าลูกแม่พามาวัดนะนะลูกตามคำพูดเลยแม่พามาวัดนะคะลูกเนี่ยแม่ใจสงบมากเลยถ้าไม่สงบไม่พอเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปฟังพระเทศน์ต่อเลยนะเนี่ยถ้าใจไม่สงบพอนะลูกสวยไหมบ้านแม่สวยไหม อ๋อนี่บ้านแม่มีที่เที่ยวนะลูกนะ เดี๋ยววันใหม่ขอทำงานก่อนนะคะค่ะคุณวันใหม่นะคะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะคุณวันใหม่ก็คือเขาบอกว่า more practice more perfect นะคะก็คือยิ่งทำเราจะยิ่งชำนาญการนะคะก็เหมือนแอดนี่แหละค่ะยิ่งพูดก็ยิ่งเก่งนะคะ <laughs> พูดจนวัวหลับได้ค่ะคิดคิดดูนะคะ นี่เราอยู่ข้างบนแล้วนะคะโอ้โหสวยมากอันนี้ก็จะหุ้ยมีต้นมีดอกไม้ต้นนั่น เฮ้ยมีทุ่งดาวเรือง
ไม่
เราจะไป
ไม่ได้เดี๋ยวเราเราไปดูทางนู้นก่อนไหมทางนู้นเป็นสระน้ำ
เจอสระน้ำอยากไปดูทุ่งดาวเรือง อันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่พักที่พักอะไรที่พักอุ้ยหัวใจเลยหัวใจนะคะก็แดดร้อนนะเราสู้เราสู้ค่ะสู้
ที่พักของพระเหรอ
ใช่ สวยจ้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะร้อยล้านพลังบวกค่ะสวยมากค่ะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองสุรินทร์นะคะก็ถ้าใครมาเมืองสุรินทร์คิดไม่ออกอยากจะไปทานกาแฟที่มันสงบสงบนะคะก็มาที่นี่เลยนะคะสงบจริงๆนะคะมีแต่เสียงแอดคนเดียว <laughs> พระจะตื่นไหมเนาะนี่โอ้ยโยม โยมมาวัดเด้ออย่าพูดเสียงดังหลายโอ้ย นี่นะคะโอ้นี่ก็คือสำนักสงฆ์นะคะ มีมีมีดอกดาวเรืองด้วยนะคะมีดอกดาวเรืองด้วยนะคะ
น่าจะเป็นส่วนของเขาไม่ใช่แบบพวกทางอันนี้หรือเปล่า
อ่าตอนนี้เราจะไปที่ ใกล้สนมไหมจ๊ะไม่ใกล้สนมค่ะอันนี้ไม่ใกล้สนมนะคะเอ่อไม่ได้ใกล้อยู่ใกล้อำเภอสนมอันนี้อยู่อยู่ที่ตัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็คือ อยู่ตำบลท่าสว่างเนาะ ก็ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณอยู่ที่ น่าจะประมาณอยู่ที่สิบกิโลนะคะห่างจากตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ขึ้นชื่อมากที่เนี่ยเขาจะมีการดำนาที่เป็นการลงแขกนะคะก็คือ เอาสมัยแต่ก่อนที่ชาวบ้านช่วยกันดำนาเนาะประเพณีการดำนาแล้วก็จะมีการเกี่ยวข้าวนะคะก็เขาก็จะทำที่ตรงแปลงนี้แหละค่ะ โอ้ไปดูทุ่งดาวเรืองนะคะไม่มีใครมาเลยค่ะแอดมาคนเดียวนะคะโอ้ย ชมทุ่งดาว แฝดบอแจนสวัสดีค่ะน้องน้องจีนมาดูบ้านแม่เนอะ
งั้นระวังรถ
บ้านแม่สวยมาก
ระวังรถ มีแปลงผักด้วย
โอ้มีแปลงผักด้วยนะคะอ่ะเข้าไปที่สวนดาวเรืองค่ะดาวเรืองขอบพระคุณนะคะหนึ่งร้อย
อันนี้
เก้าสิบสี่ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนคะนี่แม่อยู่ที่วัดค่ะลูกอันนี้เป็นกุฏิของ ของพระนะคะ ป้าป้าโมบาย Hello thank you so much my friend นี่นะคะก็อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์เนาะอยู่ตำบลท่าสว่างก็ถ้าใคร อยากมาก็มาได้นะคะก็ชื่อว่า เอ่อมาทานกาแฟเนาะชื่อว่าพันเตนะคะลอง search เลยนะคะดังมากนะดังมากพันเตนะคะนี่ก็จะมีดอกดาวเรืองทุ่งดาวเรืองให้ชมด้วยนะคะ
แต่จะอยู่แยกมาจากสถานที่ท่องเที่ยวหน่อย
นี่ อ่า
เพราะนี้น่าจะเป็นของวัดเอง
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เรามาเดินชิวๆก่อน สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขามีเครื่องดื่มอะไรบ้างนะคะ ที่จะไว้บริการยูทูบเบอร์ดังเนี่ยนะคะ <laughs> ยูทูบเบอร์ดัง เดี๋ยวจะเดินท่ามกลางดอกไม้ก่อนนะคะ คิดว่า
นะดังที่ไม่ใช่หมายถึงอะไรนะหมายถึงเสียงดัง
<laughs> เสียงดัง ใช่เสียงดังมากค่ะ ยูทูบเบอร์เสียงดังมากนะคะ นี่ก็จะเดิน
ระวังเหยียบดอกดาวเรืองด้วยนะ
ไม่เหยียบหรอก นี่แอดเดินคนเดียวนะ โอ้แอดฟินมากเลยนะบอกแล้วนะว่าแอดอะรวยมากค่ะ รวยไปที่ไหนแอดก็อยู่คนเดียวนะ <laughs> ท่ามกลางดอกไม้แล้ว มีแต่ดอกสีทองด้วยนะคะ รวยจริงๆ ไม่รวยทำไม่ได้นะคะเนี่ย โอ้ <laughs> นี่นะคะ โอ้สวยมากนะคะ โอ้กำลังบานกำลังบานเยอะเลยนะคะ พระก็ปลูกไว้ตกแต่งนะคะ ทุกท่านก็มาชมได้เนาะก็พาลูกหลานมาเนี่ย เด็กๆก็จะดีใจเนาะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่าให้เขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านก็พามาเดินเล่นนะคะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลในตัวเมืองนะคะเอ่อค่ะคุณแฝดบอลนะคะ คุณยิ้มอะไรคะนี่นะคะ ดีกว่าให้ลูกนั่งเล่นองพง iPad ฮะพาลูกมาสัก นี่เป็นไงคะสักครึ่งชั่วโมงก็ยังได้นะคะมานี่พามาดูเรียนรู้อะไรคะดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองปลูกไว้ทำไมก็ปลูกให้มันสวยงามสิคะแล้วก็ไล่แมลงด้วยนะคะ ว้าว
ไล่แมลงแต่ไม่ไล่ผึ้ง
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็
ผักอะไรอ่ะ
เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเดินกลับไปนะ เดี๋ยวแอดจะรีวิวใหม่ว่าที่เนี่ยมีกาแฟอะไรให้เราดื่มแล้วก็นี่ ก็ถ่ายรูปสวยมาก ถ่ายรูปบนสะพานแล้วมองมาเห็นที่สำนักสงฆ์เนาะก็คือเขาจะให้พระแต่ละท่านเนี่ยอยู่แต่ละแต่ละแต่ละอะไรนะ
องค์
แต่ละอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรที่พักอะ่ะ สวยมากสวยมาก
แต่ละ แต่ละหลังเหรอ
แต่ละหลังนะคะ โอ้ใช้คำศัพท์ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ เออเนี่ย
เพราะเราไม่ใช่พระ
เพราะเราไม่ใช่พระนะคะ ก็ว่าจะมาบวชชีนี่แหละค่ะ
ฮะปวดฉี่แล้วไหล
<laughs> ว่าจะมาบวชชีนะคะ เออ แต่ก็ไม่ได้นะคะ การบวชชีแล้วคุณจะต้องรักษาศีลธรรมนะคะ คุณก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะโบคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ
จริงเหรอ ปวดฉี่แล้วไหลไม่ได้เหรอ
<laughs> เออ นี่นะคะ เอาก็มันสำรวมอ่ะสำรวมอ่ะ เออ
<laughs>
ขอบพระคุณนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านคนนะคะ
นี่ก็นี่ไงนะ
เออ แล้วเราเราจะเดินกลับไปนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ นี่นะ สวยมากเนี่ย เขาก็ให้เป็นพระก็พักแต่ละกุฏิกุฏินะคะ
แล้วก็นี่มีป้ายติดด้วยว่ากุฏิอันไหน
อ๋อ มีป้ายติดด้วยเหรอ อ๋อกุฏิ
ใช่แล้วก็มีชื่ออะไรโกกุตระ
อ๋อ มีชื่อด้วย อ่ะ ไปดูชื่อก่อน ไปดูชื่อก่อน
น่าจะเป็นพวกแบบยังไงอะเป็นคำศัพท์ที่แบบดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่ไม่ใช่ชื่อ
หนูขอตัวไปนะคะ น่าเบื่อมาก อู้ หนูดำแดงจ้า ไปเลยจ้า นี่ อันนี้กุฏิแปดนะคะ ก็คือมัก อ๋อ เป็นชื่อเกี่ยวกับอันนี้ มักนะคะ
น่าจะเป็น
ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปสั่งเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีเครื่องดื่มอะไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณ พี เอ thank you so much พี่พี่ผ้า แล้วก็คุณ แฝดบอลเจมร้อยล้านพลังบวก แล้วก็คุณวันใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ